ดีนะมันบอกมันไม่เอา
ไม่เอาครับ
เออ ถ้ามันเอาพี่ก็จะโอน เออ มันก็เลยบอกว่า เออไม่ เออ งั้นก็เดี๋ยวผมโทรกลับนะ เดี๋ยวผมขอแบบว่าทำเรื่องทำราวอะไรก่อนเนี่ย นานมากจน 2 ทุ่มครึ่ง แต่ทีนี้แฟนพี่ก็โทรไป พี่ก็ตัดสายทิ้งตัดสายทิ้งเพราะไม่ว่างอ่ะคุยกับมันอยู่อ่ะแล้วคุยวิดีโอคอลกับมันด้วยนะแล้วมันเป็นชุดตำรวจจริง เออ แบบในข่าวที่มันแบบนั่งแล้วมันก็พูดว่า
สวัสดีครับ
เออพี่ก็งงมากเลยไอ้ทีเนี้ยแฟนที่มันไม่รู้ว่าพี่ไปไหนให้ไอ้กี้ช่วยตามหาไอ้กี้ก็บอกไม่เห็นนะพี่ตอนนั้นเห็นแกอยู่นี่แหละแล้วแกไปไหนไม่รู้ แฟนพี่เป็นห่วงพี่มากมันก็เลยให้โลตัสอะไปประชาสัมพันธ์ถ้าเจอ บอกด้วยแจ้งด้วยอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บพี่ก็เลยแบบไปหาแฟนพี่ก็เลยโทรกลับแฟนมึงอยู่ไหนมันก็โมโหพี่อะมึงไปเอากับใครอะไรเงี้ย มึงมีกิ๊กใช่ไหมทำไมกูโทรไปไม่รับอะไรเงี้ย อ้าวมึงฟังกูก่อน เนี่ย